สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูครับผม วันนี้นะครับ เราจะมาทำน้ำหมักครูสะเอ็มนะครับ เข้าสู่นะครับปีที่2นะครับที่ใช้น้ำหมักครูสะเอ็มนะครับปีแรกนะครับใช้ไปนะครับ ถือว่า นะครับเห็นผลพอสมควรนะครับ ถึงจะไม่ เยอะมากแต่ก็มีความเปลี่ยนแปลง นะครับต่างจากที่ ไม่ทำอะไรเลยนะครับไม่ใส่อะไรเลยนะครับก็ มาใช้น้ำหมักของครูสะเอ็มนี่ก็ถือว่า ต้นยางนะครับมีความสมบูรณ์ขึ้นแล้วก็ ต้นที่หน้ายางตายนะครับก็สามารถ ฟื้นขึ้นมานะครับมีน้ำยางให้เรากรีดได้นะครับ ก็ใช้น้ำหมักครูสะเอ็ม ต่อนะครับปีที่2เราก็จะมาทำน้ำหมักกันนะครับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเราก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับเพื่อนๆ ที่ยังไม่เคยทำนะครับเข้ามาดูคลิปนี้ก็จะได้ เตรียมอุปกรณ์ถูกนะครับ สิ่งแรกที่ต้องมีก็คือนะครับนี่ ถังนะครับ ถังพลาสติกนะครับ200 ลิตรนะครับพยายามใช้ถังพลาสติกนะครับอย่าใช้ เป็นพวกโอ่งดินนะครับเพราะ อาจารย์บอกว่ามัน เรียกว่าอะไรมันมีการซึมผ่านหรืออากาศเข้าได้นะครับ เป็นพวกโอ่งดินใช้ไม่ได้นะครับต้องใช้ ถังพลาสติกเท่านั้นนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นพวก วัตถุดิบนะครับ สิ่งแรกแนะนำสิ่งแรกนะครับกากน้ำตาลผมจะใช้3กิโลนะครับกากน้ำตาล3กิโลนะครับตัวนี้ผมก็ ชั่ง3กิโลแล้วก็ละลายน้ำไว้นะครับเพราะมันจะ เทง่ายนะครับละลายน้ำไว้นะครับ ต่อมาก็คือเนเจอร์แคร์นะครับ อาหารเสริมพืชชีวภาพนะครับ หาได้ทั่วไปตามร้านขาย พวก นะครับอาหารสัตว์พวกปุ๋ยนะครับร้านปุ๋ยร้านยานะครับมีนะครับพวกเนเจอร์แคร์ถ้าไม่มีก็สั่งตรงที่อาจารย์ ที่ครูสะเอ็มได้นะครับมีนะครับ ต่อมาก็เป็น EM นะครับ EM กลุ่มจุลินทรีย์นะครับใช้1ลิตรนะครับ1ลิตร ใช้1ลิตร ต่อมาก็จะเป็นปุ๋ย สูตร 25-55 นะครับเป็นของยี่ห้อไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นของทุ่งเศรษฐีก็ได้ เป็นปุ๋ยเคมีเกล็ดเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับแนะนำเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ3กิโลนะครับ3ถุงนะครับถุงละกิโลนะครับใช้3กิโลครับผม ต่อมาก็จะเป็นเกลือนะครับเกลือแกงของเรานี่เองครับผมจะใช้อยู่ที่1กิโลครับผม นะครับ วัตถุดิบ ที่เราจะใช้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับ เป็นถุงพลาสติกนะครับ2ชิ้นแล้วก็ ยางรถยนต์ในการรัดนะครับเพื่อไม่ให้อากาศเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม ใส่ วัตถุดิบพวกนี้นะครับลงไป ในถัง200 ลิตรนะครับถัง200 ลิตร นะครับเทลงไปเลยครับผมแล้วก็ไป ผสมกันอยู่ในนั้นนะครับ นี่ครับผมวัตถุดิบ เนเจอร์แคร์นะครับกากน้ำตาล นะครับ EM นะครับ EM แนะนำเป็นของดร.อิงะนะครับ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ2555นะครับเกลือแกงนะครับ มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้นะครับ สิ่งที่เราจะทำน้ำหมักชีวภาพสูตรครูเซมนะครับ ฉีดพ่นใส่สวนยางพาราของเรานะครับบำรุงนะครับ บำรุงต้นยางนะครับสร้างจุลินทรีย์นะครับ มาใส่กันเลยครับผม นี่ครับผมเนเจอร์แคร์นะครับเนเจอร์แคร์อาหารเสริมพืชชีวภาพนะครับด้านในก็จะเป็น คล้ายๆ พวกรำพวกอะไรนะครับเดี๋ยวจะเทให้ดูนะครับ ผมก็จะทำเป็นปีที่2แล้วปีแรก ใช้ไป2ถังครับหมดไป ถัง200 ลิตรใช้ทำไป2ถังครับ นี่ครับ นี่คือเนเจอร์แคร์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกลิ่น เหมือนรำนะครับ ต่อมาครับใส่ไปเลย ปุ๋ยเกล็ดครับ3 กิโลครับผมปุ๋ยเกล็ด ใส่ลงไปเลย ต่อไปเกลือครับ1 กิโลครับผม ต่อไป EM นะครับ ของดร.อิงะ ครับเน้นใช้ EM ตัวนี้ครับผม EM จะเป็นตัวสำคัญครับ เป็นตัวนำ จุลินทรีย์เข้าสู่ โครงสร้างของยางครับ ต่อไปกากน้ำตาลครับผม3 กิโลนะครับ ผสมน้ำไว้มันจะเทง่ายครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยว เติมน้ำขึ้นมา อีกระดับหนึ่งนะครับประมาณนี้ ครับไม่ต้องให้ท่วมนะครับ ระดับประมาณนี้ครับน้ำ เมื่อได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ผสมนะครับผสมให้เข้ากันนะครับ ใช้ไม้อย่างนี้นะครับใช้ไม้ ผสมให้ ละลายนะครับพวกเนเจอร์แคร์นี่ก็ ครับ ต้องบีบ ให้ละลาย อย่างนี้นะครับ ขยี้นะครับให้เขาละเอียดนิดนึงนะครับ เพื่อจะได้ เขาจะได้ย่อยสลายง่าย ใช้ไม้นะครับไม้ คนนะครับ ให้ส่วนผสมด้านล่างนะครับละลายนะครับ หลังจากผสมเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะพวกนี้จะเคเลยก็จะ อยู่แบบนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเราจะ ปิดนะครับถุงพลาสติกปิดไว้นะครับคลุม2ชั้นนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15-20 วันนะครับถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ อย่าให้อากาศเข้า อย่างเดียวนะครับอย่าให้อากาศเข้า ถ้าอากาศเข้าถึงนะครับโอกาส ที่ ครับน้ำหมักของเราจะไม่เป็นเหม็นเน่ามีหนอนนะครับนั่นคืออากาศเข้านะครับ ท่านเพื่อนอยากใช้ได้นานนะครับ อย่าให้อากาศเข้านะครับเมื่อครบ15วันนำมาใช้นะครับก็ต้องปิด ให้แน่นปิดให้หนาแน่นนะครับอย่าให้อากาศเข้านะครับ เดี๋ยวพวก แมงนะครับแมงวันนะครับจะมาวางไข่ แล้วก็จะมีพวกหนอนพวกอะไรลงนะครับน้ำหมักของเราจะเสียได้นะครับ เดี๋ยวเรามา ปิด ถุงพลาสติกกันนะครับผม ใช้นะครับ ยางในรถยนต์นะครับรัดแล้วก็จะมีเชือกอีกชั้นหนึ่งนะครับเพราะยางในรถยนต์นะครับเกิดจะอยู่ได้ไม่นานนะครับ อยู่ได้ ไม่ถึงปีนะครับประมาณ 4-5 เดือนนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเปื่อยยุ่ย ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการทำน้ำหมักนะครับไม่ยากนะครับ ใช้ ยางในรถจักรยานยนต์ที่ไม่ได้ใช้นะครับมารัดนะครับ จะรัดด้วยกัน2ชั้นนะครับ นี่ชั้นแรก นี่ชั้นแรกครับพลาสติกชั้นแรกรัดไว้นะครับ นี่พลาสติกชั้น2ครับรัดไว้นะครับ2ชั้นนะครับรับรองว่า อากาศไม่เข้าแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราเปิดใช้งานเราก็ปิดไว้อย่างนี้นะครับเราจะใช้ได้นานครับผม ก็นี่ก็เป็นการทำ ปีที่2ติดต่อกันครับปีแรกทำไปก็ถือว่า โอเคนะครับมีความแตกต่างจากที่ไม่ใช้ กับที่มาใช้นะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นปีที่2เราก็มาทำเพิ่มครับผม นี่ครับน้ำหมักครูสะเอมนะครับ ทำติดต่อกันสู่ปีที่2นะครับ บำรุงต้นยางกันต่อไปครับผม ก็ประมาณนี้คลิปนี้พาเพื่อนมาทำน้ำหมักครูสะเอมนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้น้ำหมัก นะครับชีวภาพ ครบ1เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ ว่าจะมีฝ้าขาวๆหรือเปล่านะครับ น้ำหมักนี้ผมหมักไว้ทิ้งไว้1เดือนเลยครับปกติ20วันครับ ปกติ20วัน ก็สามารถเปิดได้แต่นี่ลองหมักไว้ เต็มๆเลยครับ1เดือนนะครับว่า น้ำหมักจะเป็นดีหรือเปล่าเชื้อจะเดินดีไหมฝ้าขาวๆจะเต็มบริเวณ ผิวด้านบนหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ใช้ยางรัดนะครับ2ชั้น เป็นผ้า2ชั้นเลยนะครับ นะครับผมชั้นที่2น้ำหมักชีวภาพสูตรครูสะเอ็มครับผม ใช้กับสวนยางพาราหรือต้นไม้ทั่วไปได้นะครับ นี่ครับผม ดูครับเชื้อ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ครับ กลิ่นมีกลิ่นหอมเหมือนไวน์นะครับ นี่ก็ถือว่าเชื้อเดินนะครับสามารถนำไปใช้ได้นะครับ นี่ครับผม ฉีดพ่นสวนยางพาราหรือ พืชผักผลไม้ทั่วไปนะครับ อัตราการฉีดนะครับ 1 ลิตรต่อน้ำ40 ลิตรนะครับหรือ ถังพ่นยาเรานะครับ20 ลิตรเราก็ใช้น้ำหมักครึ่งลิตรนะครับ ในการฉีดพ่นนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับทำน้ำหมัก EM นะครับสูตรครูสะเอ็มไว้ใช้ในสวน ยางพารา นะครับ และก็สวนผลไม้ของเรานะครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ